แล้วก็ดูที่ให้ดูคือตัวนี้ชัดเจนเลยคือขนไม่มีใบใหญ่ซอกใบขนไม่มีนะครับ นะการแตกนี่บางทีมันมีแตกฝอยแตกกิ่งใหญ่แล้วแต่อันนี้แตกฝอยๆนะครับนี่ แล้วดูตานะครับนี่ ตาปูดสวยเลยรอดแน่นอนครับไปถึงก็ไปชำต่อ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราอันนี้มีท่านหนึ่งต้องการไผ่ฟ้าหม่นครับให้ส่งเลยปกติลุงว่าจะรอสักนิดนึงก็ไปถอนมาปรากฏว่าโอ้โหอันนี้ดีครับรากนี้มีรากขาวๆเต็มเลยรากอ่อนๆนะครับแต่ว่านานไปเนี่ยถ้าเรานั่นมันก็จะเหี่ยวเหมือนกันนี่ แต่ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายพอไปถึงปุ๊บก็ปลูกได้เลยนะครับนะครับเดี๋ยวเรามีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเราไปถึงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ นี่ท่านนี้อยู่แถวแถวชัยนาท อ่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับนี่สภาพที่เราส่งนะครับ สภาพที่เราส่งอ่าให้เห็นนะครับนี่ แตกแล้วนะครับแล้วก็ดูที่ให้ดูคือตัวนี้ชัดเจนเลยคือขนไม่มีใบใหญ่ซอกใบขนไม่มีนะครับ นะการแตกนี่บางทีมันมีแตกฝอยแตกกิ่งใหญ่แล้วแต่อันนี้แตกฝอยๆนะครับนี่ แล้วดูตานะครับนี่ ตาปูดสวยเลยรอดแน่นอนครับไปถึงก็ไปชำต่อแล้วมีอันนี้อย่างที่ว่านะย้ำแล้วคือรากขาวอ่อนนี่ออกแล้วปกติเนี่ยบางบางจังหวะเวลามันยังไม่มีรากขาวเลยอันนี้มีแล้ว อ่านะครับแล้วดูดูน้ำหนักอ่ามาดู มาดูนะครับอันนี้ น้ำหนักน่าจะสี่ห้าโลมั้ง หกโลกว่าหกโลครึ่ง นะครับหกโลครึ่ง นี่ได้ไปกี่ตาเนี่ยถ้านับจากตาเนี่ยหนึ่งสองสามสามตาหรือสามปล้องนะครับแล้วก็ตาข้างในนี่ดีมากเลยคนขุดสุดยอดเลยครับนี่ นะครับ อ้าวขอบพระคุณนะครับท่านนี้ไปชัยนาทครับก็ซื้อของกระลุงมาหลายอย่างแล้วล่ะก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วเขาก็บอกเขาไปชำเองนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ